ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูดวง random กันนะครับ ซึ่งเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ และนี่คือความเชื่อส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้น ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ เป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ โชคดีด่วนๆที่จะเข้ามาอย่างทันใจเร็วๆนี้ เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ความโชคดีด่วนๆที่จะเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันใจเร็วๆนี้คืออะไรอย่างไร ทำใจสบายๆนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นๆวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้สิบไม้เท้า Ten of Wands ช่วงนี้มีภาระหนักหรือไม่อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการงานเรื่องส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่บางท่านอาจจะมีหนี้สินหรือเป็นเสาหลักครอบครัวต้องดูแลครอบครัวแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ตั้งใจทำต่อไปดีแน่นอนนะสามเหรียญ Three of Pentacles มีแนวโน้มที่ดีในการพัฒนาการงานหรือการเงินนะครับ เรียกว่าอย่างน้อยที่สุดคุณจะไม่ลำบากนะ อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ไม่ลำบากย้ำเลยว่าไม่ลำบาก อืม The Tower การเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันตามหัวข้อเป๊ะ คุณไม่ต้องกลัว Tower เดี๋ยวมาดูใบขยายกันนะครับ อืม บางท่านมีโอกาสซ่อมแซมบ้านรีโนเวทบ้านได้ด้วยนะ Tower เนี่ย โอ้ห้าถ้วย Five of Cups คุณวิตกกังวลหรือว่าคิดถึงสิ่งเก่าๆอยู่หรือไม่นะครับ ถ้าหวนรำลึกอดีตอยู่ก็ลืมๆไปบ้างก็ได้นะ ขออนุญาตแนะนำตรงๆนะครับนะ อนาคตที่สดใสรออยู่นะครับ ถ้าเคยผิดหวังสิ่งใด move on ให้ได้แล้วจะดี นี่ไง ไม่ทันขาดคำ move on ให้ได้แล้วจะดี จิตยิ่งสงบยิ่งดี The Hermit นะครับ ไพ่พระฤาษีออกมา ความสงบจะนำไปสู่ความสว่าง สงบสว่าง เมื่อใจสงบใจสว่างสิ่งดีๆจะเข้ามาอย่างแน่นอน โอ้หกไม้เท้า Six of Wands บอกแล้วพูดไปไม่ทันขาดคำว่าโชคดีกำลังมา ไพ่แห่งชัยชนะออกมาแล้วนะครับ เตรียมตัวรับสิ่งดีๆนะ อย่างหงอยอย่าเหงาอย่าเศร้าอย่าซึมเออพยายามฮึบเข้าไว้เข้มแข็งเข้าไว้ทำใจให้สบายๆนะครับนะ ใครที่ท้อแท้ใจอยู่ลุกขึ้นมาใช้ชีวิตให้มันสดใสเข้าไว้ แล้วคุณจะได้สิ่งดีๆนะครับ แล้วก็อืม Judgment โชคดีฟ้าประทาน เออ สิ่งดีๆกำลังมาแบบทันอกทันใจ แล้วก็อ่าฮะ ต่อมาสิ อีกสามใบ โอ้ย เด้งออกมาเลย โอ้โหไพ่ดีดออกมาเองไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ The Star โอ้โห สิ่งใดที่มีปัญหาจะได้รับการเยียวยา ถ้าไม่มีปัญหาใดๆ คุณจะมีความโชคดีอย่างมากๆ ชื่อเสียงเงินทองมาเต็ม โอ้โห วันนี้มีการไพ่ดีดด้วยไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ แล้วก็อืม เจ็ดดาบ Seven of Swords บอกแล้วถ้า move on อดีตได้จะเจอปัจจุบันที่ดีกว่า แล้วก็อืม โชคดีด่วนๆกำลังมาแล้ว สุดยอด พูดไม่ทันขาดคำไพ่แห่งความมั่นคงออกมาแล้วสี่ไม้เท้า ใบนี้คือความมั่นคงในทางชีวิตและทรัพย์สินความมั่นคงใดๆ หรือแม้แต่ไพ่แต่งงานสำหรับท่านที่คาดหวังเรื่องความรัก มาขยายความกันนะครับ วันนี้แหมพลังงานดีเลยแหละ ถึงจะมี Tower มีอะไรออกมาบ้างก็ไม่ต้องกลัว ส่วนใหญ่ดี เริ่มจากใบแรกมาสิบไม้เท้ามีแนวโน้มที่ช่วงนี้คุณจะมีภาระค่อนข้างหนักงานยุ่งหรือทำงานหลายงาน บางท่านมีหลายอาชีพ มีงานหลักมีงานเสริมมีกิจการส่วนตัวเป็นไปได้นะครับ หรือบางท่านกำลังหาจ็อบพิเศษอยู่อะไรแบบนี้รวมไปถึงการดูแลครอบครัวการเป็นเสาหลักครอบครัวก็ได้ หรือบางท่านที่ไม่ได้มีครอบครัวอะไรมากมาย อาจจะอุปการะสัตว์เลี้ยงไว้หมาแมวแบบนี้เป็นไปได้นะครับ ช่วงเวลานี้คุณจะเหนื่อยหน่อยแต่ไม่ลำบากไม่งงนะคำว่าเหนื่อยแต่ไม่ลำบากหมายความว่าโอเคตอนทำงานมันเหนื่อยเหนื่อยทุกคนเหนื่อยทั้งนั้นแหละเวลาทำงานแต่ว่าพอเสร็จจากงานแล้วคุณได้พักผ่อนเพียงพอมีกินมีใช้ตามอัตภาพนี่คือความหมายของเหนื่อยแต่ไม่ลำบากอ่า The Tower มาคุณไม่ต้องกลัวใบนี้ใบเดียวมันอาจจะดูน่าตกใจสักหน่อยแต่ในบริบทนี้มีทั้งโห The Star Judgment จบท้ายด้วยสี่ไม้เท้าความมั่นคงแปลว่าคุณจะได้ความมั่นคงแบบด่วนทันใจตามหัวข้อนี้เลยสิ่งดีๆกำลังมาแบบทันใจมากเพียงแต่ว่าในบางท่านนะขออนุญาตแนะนำตามตรงนะครับ บางท่านที่รอผลดีๆรอสิ่งดีๆอยู่แล้วมาช้าไม่ทันใจเนี่ยเป็นไปได้ว่าคุณอยู่กับอดีตกังวลอดีตมากเกินไปหมายความว่าจิตใจมัวแต่ไปอยู่กับสิ่งที่ผ่านไปแล้วขออนุญาตแนะนำตามตรงนะไม่ได้ว่านะเราเข้าใจเราก็เคยเป็นในบางโมเมนต์บางบางอารมณ์เราก็เคยเป็น การจมอยู่กับอดีตบางทีเข้าใจได้ว่าบางทีมันฟื้นตัวยาก move on ยากแต่ขอให้กำลังใจแล้วกันว่าคุณต้อง move on ให้ได้ถ้าคุณ move on ได้เมื่อไหร่ทำใจให้สงบได้เมื่อไหร่นะ move on จากอดีตได้เมื่อไหร่ทำใจให้สงบได้เมื่อไหร่โชคดีจะวิ่งเข้าหาคุณอย่างรวดเร็วทันใจตามหัวข้อเลย ใบนี้มาขอให้สบายใจได้พลังงานนี้เปิดกันเห็นเห็นหกไม้เท้าไพ่แห่งชัยชนะไพ่แห่งความสำเร็จคุณมาถูกทางแล้วตอนนี้ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนแต่ความเหนื่อยจะคุ้มค่าจะได้ผลตอบแทนคุ้มค่าจะได้รางวัลชีวิตที่คุ้มค่ามากๆจะมีโชคดีราวฟ้าประทานเกิดขึ้นนะครับโชคดีฟ้าประทานนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงเสี่ยงโชคหรือว่าลอตเตอรี่อะไรเสมอไปนะหมายถึงบางทีได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเจองานใหม่ที่ดีกว่าเจ้านายเอ็นดูผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาโชคลาภอาการเงินที่ได้มาโดยเสน่หาแบบนี้นับรวมทั้งหมดเลยนะครับแม้แต่จังหวะชีวิตที่ดวงเปิดฟ้าเปิดหยิบจับอะไรก็สำเร็จง่ายขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นกันโชคดีกำลังมา The Star การันตีถ้าคุณมีปัญหาใดๆปัญหาจะได้รับการเยียวยาแก้ไขแต่ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาชีวิตคุณยิ่งพุ่งทะยานติดจรวดมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังได้ การมีชื่อเสียงสมัยนี้ไม่ได้ยากเย็นอะไรแทบทุกคนเรามีสื่อในมือหลากหลายอาชีพเดี๋ยวนี้ออกสื่อแทบทั้งนั้นถ้าคุณปรากฏโฉมออกสื่อนะครับคุณมีโอกาสพัฒนาก้าวหน้าเป็นที่รู้จักมากขึ้นมีผู้ติดตามมากขึ้นอาจจะมี เอฟ ซี มีแฟนคลับเป็นของตัวเองได้เลยไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ก็แล้วแต่จะทำงานประจำงานอิสระหรืองานอะไรขอเพียงคุณกล้าออกสื่อกล้านำเสนอผลงานออกสู่สาธารณชนคุณมีโอกาสมีชื่อเสียงได้เพียงชั่วข้ามคืนเลยในบางท่านนะครับนะหรือจะสะสมชื่อเสียงค่อยๆเติบโตไปก็ได้เช่นกันย้ำเลยว่า move on จากอดีตให้ได้แล้วสิ่งดีๆจะมาสี่ไม้เท้าการันตีไพ่ความมั่นคงออกมาขนาดนี้ไม่ได้ออกกันบ่อยๆใบนี้ในเชิงความมั่นคงทางการงานการเงินชีวิตและทรัพย์สินบ่งบอกได้ว่าคุณมีโอกาสเติบโตร่ำรวยมีชีวิตที่มั่นคงสุขภาพดีแข็งแรงแบบนี้สบายๆไปยาวๆแต่ถ้าคุณที่คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ใบนี้สี่ไม้เท้าเป็นไพ่แต่งงานได้ด้วยนะเป็นไพ่ที่จะสื่อถึงความการครองคู่การลงหลักปักฐานก็ได้คู่รักที่เฉลิมฉลองกันอยู่ในซุ้มประตูวิวาแห่งนี้ตามหน้าไพ่สี่ไม้เท้าความเฉลิมฉลองยินดีความมั่นคงของชีวิตมาแน่ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งหรือในบางคนที่ทำบุญมาดีทำสิ่งดีๆทำคุณงามความดีมาโดยตลอดคุณมีโอกาสสมหวังทุกเรื่องอ่ะรับไว้เลยนะครับสี่ไม้เท้านี้ไม่ธรรมดาโชคดีกำลังมาเร็วๆนี้แล้วถ้าจะถามว่าเร็วๆนี้มันแค่ไหนเอาโดยปกติทั่วไปจากสถิติการดูดวงโดยปกตินะครับคำว่าเร็วๆนี้ของไพ่ทาโร่คือภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนโดยประมาณหรืออย่างมากสุดก็ไปสัก ห้าหก เดือนเต็มที่ไม่เกินหรือถ้าบางท่านไปเจอความคลาดเคลื่อนทางเวลาหน่อยอาจจะให้ได้ถึง แปด เดือนถึง หนึ่ง ปีโดยประมาณก็ยังถือว่ารวดเร็วอยู่ดีเพราะอย่าลืมนะว่าบางคนกว่าจะเติบโตร่ำรวยได้เขาสร้างฐานะกัน สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี บางคน ยี่สิบ ปี บางคนมารวยตอนแก่ตอน หกสิบ เจ็ดสิบ ก็มีเยอะแยะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปหากวันนี้ยังไม่ได้ดั่งใจอนาคตข้างหน้ายังรออยู่สิ่งดีๆมาแน่นอนชัยชนะความสำเร็จความมั่นคงมาแน่นอนรับไว้นะครับดวงดีแล้วนะโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆหรือมีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โหเด็กถือเหรียญ Page of Pentacles ดีใบนี้ก็มาสนับสนุนว่าจากนี้ไปคุณจะมีความสุขตามอัตภาพมีกินมีใช้ลื่นคล่องไม่ลำบากแต่อย่างใดสนับสนุนหน้าไพ่ทั้งหมดที่ดูกันไปแล้วนะครับและมีโอกาสที่คุณจะเก็บเงินได้ถ้าคุณเคยมีปัญหาการเงินคุณจะคลี่คลายถ้าคุณไม่มีปัญหาการเงินคุณจะเริ่มมีเงินเก็บที่ดีฐานะมั่นคงร่ำรวยมากขึ้นเลยนะครับโอเคดวงดีแล้วรับไว้นะครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ